กระเทียม
ครับสวัสดีครับวันนี้ สนามรบที่สอง ของการทำอาหารแต่ว่า วันที่สาม หรือปีวันที่สี่วะ วันที่สามเนาะ
สองสามวันนี้วันที่สามวัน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 
สนามรบที่สอง
วันนี้วันที่หนึ่ง
วันที่สามนี่ นี่การลงแปลงเนี้ย
วันนี้เลขออกวันที่หนึ่ง
วันที่วันวันวันสามครับวันสาม
วันสามวันสาม
วันที่สามของ
ลงแปลงเนี้ยครับ
กับตอนมันครับ
วันสาม
ของถอนมันถอน
อาหาร
วันสามอ่าเหลือห้า
อาหารเด็ด
วันนี้วันที่หกแล้ว
คนครับ
อืม
อ่าวันสามเหลือห้า
ถอนมัน
ครับป่านนี้
วันที่สองมาหก
มัน
แต่เหลือห้าครับ
เร็ว
วันที่สาม
ตำตำพริก
ถั่วใส่
วันแรกสามคนครับ
แกง
เอาเร็วเอาสิหรอ
แตงใส่ ถั่วใส่ วันนี้ตำบักถั่วครับ
อืม อันนี้สูตร สุริยัน
โอ้โห
นี่ลานดอน
เอามาแต่ไหนวะ เอามีดมีดมีด
วันนี้
สายันนิรันดรนอนนิรันดร์
เอามีด เอามีดเอามีดไป
วันนี้นี่ลานดอน
วันนี้รู้สึกแดดจ้าไปหน่อยนะ ทำไมทีมงานสงสัยหนาวมั้ง
กำลังดีครับ ทีมงานชอบมากเลยแดด
หนาวตรงไหน ผมร้อน
ในกล้องมองไม่เห็นเลยมันมืดตึ๊บเลย
ว่าแต่แดดไม่ออกครับ
สูตรพิเศษ
ไหนนะ
ไม่ได้ตรงนี้
จะไปทำไม มางานก็สายเห็น
มันเรียกมึงนิดเดียว
เรื่องของใครเนี่ย
งุนยิดด้วยไม่ได้ทำโอ
ไปไป
ฮะเรื่องของใคร
เลยงุนยิดเลย <laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวไปอ่ะเรื่องของใคร
เดี๋ยว ไม่ได้ทำโอเลยงุนยิด
เดี๋ยว
เออตัวนี้
เลย
ไปช่วยตามหาโปเกมอน
โอ้ ดึงได้ไหมโปเกมอน
สนามรบที่สองวันที่สาม
ได้
วันนี้มีทีมงานห้าคนพี่น้อง
ลดลงไปหนึ่ง
ไม่เป็นไร
วันนี้เจอสูตรสุริยัน ใส่ปูนาดิบๆไปพี่น้องสุดยอดเลยกรอบ
ยาวพูด
ใส่
กรอบ
แมงดาด้วย
ยัน
ว่า
โอ้ยใส่เงาหลดเดี๋ยวตำเหลียก
เละ
เอาเธอหน้าเดี๋ยวเชื่อหัวไอ้เรื่อง
โอ้
ไอ้เรื่องมีหัว
ยังมีหัวได้นี่
เออเรื่องมีหัว
มีอะไร
เอาใส่เลย
พอแล้ว
ตามโคกใส่ดินแหละระวังทะลุด้วยนะครับ
ตีกาได้ไหมตีกาใส่ตีกาได้ไหม
รู้ใส่แซ่บเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ต้องไม่ต้องคนละสูตร
โอ้คนสวยไหม
อันนี้คนละคนไง
สูตรสูตรสูตรปัจจุบันโบราณบ้านเอง
ไอ้สูตร
สมัยใหม่แล้วแต่
สูตรลาว
สายันนิรันดร
จะใส่
เอานี่รันดอนเข้าไป
นอนนิรันดร์เนี่ย
เอ
ยังไม่ตามให้เขา
เดี๋ยวผมใส่สักสี่ห้าฟักนี้เดี๋ยวมันหน่อยไปได้ป่ะ
ฮะ
หน่อยไปหน่อยนึง
อะไรครับ
แล้วเล็กตัดไปเรื่อย
สาย
เพราะคนละคำนี่มันจะไม่ได้
แล้วก็ใส่เครื่องปรุงเอาเอง
เดี๋ยวหวานเลย
เดี๋ยววันก็ใส่เอาเอง ตำให้ได้
มะนาวเมือง
มันเล็กตั้งไหน
เหลือประมาณสามหนาทั้งหมด
ของเสียเหมือนนะเหมือนนั่น
สามเที่ยวอ่ะมัน สมมติไงเศษตรงนั้นนี่ต้องต่ำ
สามหนา สามหนาสองเสีย
ไว้เสียมุมนั่น
เศษมันนั่นก็สามตันไปแล้วมั้ง
ครับทำงานไอ้ทำข้าวไปก็ บอก
เองเอานี่
ก็คุยเรื่องวางแผนงานด้วยพี่น้อง
หนาหนึ่งกันนะ
โอ้ยใจเลย เอาสิบตันเลยนะ
กัน
จัดให้ เดี๋ยวผมจัดให้ครับวันนี้ ผมมาแล้วไม่ต้องห่วงครับขอแค่ขาดคนละสองตันก็พอแล้ว
ยอดตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เป็นไงแม่คนนึง
หลอกเข็ดกันเลยเว้ยนี่
ฮะ
มาก็มาสายโอ้โหพระจินเคารพสงสาร
กูพูดยัง ข้าราชการ
ป้อนเขาให้เมียยัง
ข้าราชการ
โอ้โหมีเมียเหมือนไม่มี โอ้โหเป็นกูนี่
นั่นแหละมันเป็นไอ้
ผูกคอตายเลย
พอแล้ว
เวียนไอ้กรรมของเวียน
ครับ ผมก็พูด
พูดยาก
กำ
ไปงั้นแหละ
เรื่องแบบนี้
เวียนนะ
ผมก็พูดไปงั้นแหละ
พอแล้วพอแล้ว
ผม
ผมก็มีเมียสามก็เหมือนไม่มีนั่นแหละ
ถ้าถ้าไม่งั้นมันก็คงไม่มาเจอกันดอกมันยากไอ้พวกเนี้ยถ้าไม่เจอทั้งคู่กันเนี่ยยาก พวกที่โลกเหินแหมอยู่อยู่
เราคงไม่แค้วกันไปได้
อยู่บุรีรัมย์เป็นเมียอยู่ภาคใต้ติดเขตมาเลย์โอ้โหตายหาว่ะ
ใช่ อ่าใส่เขา
สูตรสูตรสูตรไหมสูตรไหม ใส่เขาด้วย เอาปูเด้ออย่าลืมปูเด้อ
ปูใส่สุดท้ายนะ
ปูปูไม่ต้องใส่กระดองมันเด้อถ้าใส่กระดองมันมันจะรสชาติเสียเลย
ปลาร้าครับ
ปลาร้าต้องใส่เพราะว่าของอร่อย
ขั้นแรกนี่คือใส่อะไรครับ
แต่แต่ชอบแบบที่ทุกอย่าง
ใส่ปลา
ปลาร้า
ขั้นแรก
ปลาร้าชูรส แซ่บแบบมะนาว
ปูเน่าแบบนี้นี่ตกตะกอน
ไม่เน่าดอก
บ่เน่าบ่เน่าบ่เน่า
เน้นปนกัน
ปูมันออกกินซื่อๆมันบ่เน่า
นี่
มันออกกินมันบ่เน่า
มันจังซั่นละ
แมงดาครับพี่น้องรู้จักไหมแมงดา แต่ว่าเราไม่ได้เอาใส่ตำส้มนะครับเราแค่เสนอเฉยๆเราแค่บอกว่ามันคือแมงดา
เดี๋ยวผมจะไปตำป่นหมดแรงนี่แหละ
สุดยอดเลยครับ เอามาแจกกินเลยเด้อ
มันแหลกโพดละวะตายันแหลกโพด
พอแล้ว
เอาก็ใส่เครื่องปรุงวะก็ตำให้ซื่อๆนี่
ไหนว่าไม่แลก
มันแหลกหลาย
พอแล้วพอแล้ว
เออคนปรุงก็ปรุงคนตำก็ตำเออ
แหลกแหลกหลายจะแซ่บ
เออคน
ตำก็ตำพูด
หลายโพด
ก็ตำให้มันแหลกเลยเด็ดยาวๆตำแหลกเบิดเลยเอาให้มุนคือหยังเลยก็ได้ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะ
ใส่ปลาร้านำเนเด้อสองตอน
เออ
สามตอน
แฟนคลับ
ห้าคนก็ห้าตอน
แฟนคลับผู้หญิงบอกว่าแฟนคลับผู้หญิงบอกว่า ชื่ออะไรนะ ไอ้ต้มมาม่าใส่ขวดเบียร์บอกโอ้ได้กินมาม่าแล้วว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจจุน
ก็เข้าไปดูในคอมเมนต์นะ
เราใส่
เห็นบอกเขาละ
เอามะนาว
เอาใส่ผงครับใส่น้ำตาลเลยครับ มันก็จะได้ข้นๆให้เลยครับ
ให้ช่วยใส่ไหมนี่ แต่ระวังสูตรอะ
ในซอยแล้ว
สูตรใคร <laughs> สูตรพิยันเนี่ยนะ
สูตรพิยัน
บอกผมคนตำครับ
เดี๋ยวผมจะชิมให้ครับผมเป็น
อืม
ที่จะขึ้นชอบเนื้อเดียว
มือแสดง
เฮ้ยขึ้นช่อนเออ
นี่ครับโอ้
โอ้มันไม่ใช่
ก็จีวะจีวะอยู่บอกว่า
ยาย
โอ้
ซั่น
ชูนี่
บ้านนี่นะ
อ่า
ยายชูนี่มันมันใส่หลายเสียบหลาย
แซ่บหลายแต่เราระยะไอเราจะอายุไม่ยืนครับ
ก่อน
ไม่ปัจจุบันเขาทำจากไอ้แล้วเขาทำจากไอ้
น้ำปลา
มันสำปะหลังแล้ว ไอ้ชูเนี่ย
ใช่ ใช่
แต่ก่อนมันทำจากนั่นมันเลยเป็น
มะนาวมะนาวตัดหั่นมะนาว
มะนาวด้วยครับ น้ำปรุงน้ำปลา
มะนาวหายหมดครับ
นั่นมะนาวอยู่บนนั้นแหละ
มะนาวเหลือครึ่งเดียวครับ
จะใส่เท่าไหร่นี่ไงนี่ไงนี่ดู
เดียวชกกับบ้าน
เอา
มีอีกเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก
นี่
นะ
มันมีเยอะแยะนั่นดูดูดูของลุงก็มีไอ้อยู่ข้างหน้ามี ลุงก็ได้หน้าก็ถูก
เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้
เราต้องเราสั่งงานกันดีมากเลย
กินขนมสิบห้า
บาฮาด
เอาปูลงไป
อาหารเด้อ ถ้าเรียกอา ให้แค่สองบาท
ใส่เอาอีกเอาอีก มดนั่นพอดี
น้ำปลาด้วยครับน้ำปลา
เดี๋ยวเราชิมก่อนดิถ้าเผื่อจะเค็มโอ้โห
เอาอย่างมะนาว
น่าจะพอดี
เยี่ยมเลยใส่น้ำปลาเยอะๆหน่อยๆมันได้เป็นน้ำ
เจาะน้อยๆนะเจาะน้อยๆไม่ใช่เจาะใหญ่เจาะใหญ่เค็ม
อ่า
เงี้ย
พอพอพอเออนั่นแหละ
เนี่ย
น้ำปลาไม่มีนี่เมื่อกี้
นี่ครับผมใส่หลาย
มันไม่ตำถั่วมันอย่างเงี้ยมันไม่ดูด
ครับ
มันนี่เหมือนตำส้มตำกับตำแตง
แกก็อร่อยครับใส่ปูเนี่ย
แล้วปูไปเลยกันปูปูตำนี่ครับ
ปูใส่มาเลยครับปูครับ
ครับผม
ใส่เลย
เออดีเลย
เทเลยใช่ไหม
ตอนนี้เสือ
เออ
กระดองไม่ต้องใส่เด้อกระดอง
ก้อน ไหนเสือมาอยู่บ่
สองตัว
มา
เนาะ ใส่มาเลยครับ
เอาเลยนะครับ
ปูครับปู ใส่กระดามกระดาม
ไม่ต้องใส่กระดองใช่ไหม
อืมไม่ต้องใส่กระดองใส่แต่กระดาม
ไม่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  รสชาติจะเสีย จริงมันก็คิดได้ว่าแหละแต่ว่า
จัดไป
เสียของเสียรสชาติมันจะขมนะเสีย
มากมาก มาก
อือหือหวาน
เอาแก้ตำสองครกเลย
หวานจัดเลย รสชาติหวานจัด แล้วก็อร่อย จืดหน่อยใส่น้ำปลานิดหนึ่ง
ไม่ทำมันไม่ตายฉีกลงเลยฉีกลงเลยไม่เป็นไร
มันไม่ตายเนี่ย
เมื่อกี้ที่มันมีปัญหาเพราะเราน้ำน้ำไม่มี กระดองเก็บไปกินด้วยก็ได้กระดองน่ะ
ฮะ
ทิ้งไปแล้วก็ทิ้งไป
ดองนะ
ตัวใดตายตัวใดตายเอามาใส่เลยมันบ่ได้เน่าด้วยนะ
โอ้ตัวตายไม่ต้องใส่แล้วเอาตัวเป็นนั่นนะ
ก็เป็น
สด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 ดี
อืม
อืม
กว่าเดี๋ยวฝีมือเราจะ
ท่าน ท่านผู้ชมเขาจะว่าอีกแหละ
เสีย
เนาะ
แหมปูตั้งเยอะแยะว่ากินแต่ กินแต่ตายว่าอีก
อ๋อ
ผมหน่อยหนีบมือ จะหนีบเหรอจะหนีบเหรอนี่เป็นไงล่ะ
เยอะแยะ ตักใส่ไปเลยขี้ไก่ขี้ไก่เลยนะ
อ่ะพอละพอละพอละไว้กินตอนเที่ยงบ้างเดี๋ยวตำน้ำตับเอ้
บอกว่าเสียครับ
มะละกอมีไหมวันนี้
มะละกอมีครับ
มีมีมี
นั่นแหละพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่ไงละกอโอ้โห
เดี๋ยววันนี้ผมตำหมูปีอีก
เออปีด้วยยิงชุดจอดเลยตำป่าเลยวะเนี่ย
เดี๋ยวผมตำยออีก
แล้วเจอสูตรหมูปีผมอีก
ไป เดี๋ยวทีมงานเราเราเตรียมกับเขาเตรียมพื้นที่ไปรอแล้ว
เยอะแยะเลยครับวันนี้อาหารเพียบภาพ
กินในเช้าเลยส้มตำพี่น้องเพราะว่าคนอีสานลูกโคราชขาดไม่ได้เลยพี่น้อง ถ้าอาหารไม่ชอบเลยพอแล้ว ทุเรียนพอแล้วพอแล้วเพราะว่ามันปูจะแตก อันจะรสชาติ
โอเคโอเค
เอ้เขาก็มีน้ำอะไรวะ
อันนี้
ลืม
น้ำใสใจจริงครับ
อืม
อืมช่วยเหลือได้ครับ
ตังตกโอ้
เอาเลยเลยมามามา
น้ำใสจริงๆเลย ไปลงเปเลยเรา
ชิมหมดเลยสุริยัน
ชิมกันชิมกันชิมกัน
อ่าชิมเลยอ่ะ
แต่บางเราชิมหน่อยพี่น้อง
มัน
ผมว่าดูแล้วน่าจะอร่อยมากเลย
ทางก็ว่ากันไป
อืม
เมื่อตอนนั้น
ก็ดี
พอดีป่ะ
อืม
ไหนสิ
อ่าโอเค
จะหวานไปหน่อยนึงอะ
อ่าหวานเขาเขาชอบหวานทั้งนั้นเขาชอบหวานอืม
แปลว่าเดี๋ยวเปรี้ยวหวาน
อืมเปรี้ยวหวานเขาชอบ
เดี๋ยวเอ้ย ทำไม หวานแค่นี้
นักหวาน
ความหวานไม่พอเลยใช่ไหม
ชิมชิมชิมเดี๋ยวเพิ่งกิน
ไม่เมียด่าไปเลยชอบหวานหวานไป
คุณอารมณ์ติ๊กเนี่ย
เออ
ชอบทำอะไรหวาน
เอาโอเคยัง
โอเคโอเค
โอเคก็เอา กะละมังมา จะได้ล้างครกล้างสาก แมงวันเจาะ
น้ำเบาโคราชก็อ่าพฤติกรรมก็กินอยู่ประมาณนี้ครับ ก็คงไม่ถึงแอฟริกาเท่าไหร่
ของจะดีอ่ะ เดี๋ยวสาวไปกิน
นั่นครับก็ เสร็จแล้วครับ
ยังไง
อืมเสร็จแล้วครับ
เห็นเลย
อืม
มาเลยตำส้มมาเลย
ขอบคุณนะครับเยี่ยมคลิปสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe ให้บ่าวขนาดมันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ